Bonjour สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันต่อกับการผันกริยากลุ่มที่ สาม รูปปัจจุบันกาลค่ะ ซึ่งในตอนที่ สอง นี้เราจะมาดูกริยาที่รูปไม่ผันสะกดลงท้ายด้วย er แต่ว่าอยู่ในกลุ่มที่ สาม นะคะ ปกติแล้วเนี่ยกริยาที่รูปไม่ผันสะกดลงท้ายด้วย er จะอยู่ในกลุ่มที่ สอง ใช่ไหมคะ แต่จะมียกเว้นบางตัวที่อยู่ในกลุ่มที่ สาม เราจะมาดูการผันกริยาพวกนี้ในรูปปัจจุบันกาลกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่ แต่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ของโมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดรูปกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ โมมีลงวิดีโอสอนภาษาฝรั่งเศสเรื่อยๆเลยค่ะ เรามาเริ่มดูกันกับการผันกริยาที่สะกดลงท้ายด้วย er ในกลุ่มที่ สาม รูปปัจจุบันกาลค่ะ โดยโมได้แบ่งวิธีการผันเป็น สี่ แบบหลักๆด้วยกัน แบบแรกคือแบบ verbe partir แบบที่ สอง คือแบบ venir แบบที่ สาม คือแบบ ouvrir แล้วก็กริยาที่เหลือทั้งหมดนั่นเองค่ะ สำหรับ สาม แบบแรกนี้ ถ้าเราจำวิธีการผัน สาม ตัวนี้ได้นะคะ เราก็จะรู้วิธีการผัน verbe อื่นๆอีกมากมาย ส่วนสำหรับกริยาอื่นๆที่เหลือนะคะ จะเป็นการผันที่เราจะต้องจำเพิ่มเข้าไปค่ะ ผันต่างจากตัวอื่นทั้งหมดนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มดูกันกับวิธีการผันแบบ verbe partir partir นั้นจะแปลว่าไปนะคะ หรือว่าออกไป ซึ่งมีความหมายเหมือนกับ verbe aller เลยค่ะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันต่างกับ verbe aller ยังไงนะคะ ไปติดตามกันได้ เดี๋ยวโมจะใส่ลิงก์มาให้ โมเคยทำวิดีโออธิบายสอนกันไว้ค่ะ วิธีการผันนั้นง่ายมากๆค่ะ สำหรับ สาม กลุ่มสรรพนามประธานนี้ สรรพนามประธานที่เป็นเอกพจน์ เราจะตัด T I R ออก แล้วใส่หาง S S T ค่ะ ผันเป็น je pars je pars อันนี้นะคะ โมยกตัวอย่างประโยคมาให้เป็น je pars au travail je pars au travail ฉันไปที่ทำงาน tu pars tu pars au marché tu pars au marché เธอไปที่ตลาด il elle on part il elle on part de l'école เขาผู้ชาย เขาผู้หญิง เราหรือว่าพวกเรานะคะ ไปจากโรงเรียนก็คือออกจากโรงเรียนไปนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สาม ตัวนี้เนี่ยออกเสียงเหมือนกันคือ part s s t เนี่ยเราจะไม่ออกเสียงเลย เขียนต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ออกเสียงเหมือนกันค่ะ อีก สาม รูปที่เหลือ รูปที่เป็นพหูพจน์นะคะ เราจะมี t เหมือนเดิม แล้วเราก็จะใส่หาง O N S E Z E N T ซึ่งเป็นหางทั่วๆไปของการผันรูปปัจจุบันกาลที่เราได้เห็นกันมาแล้วนะคะ ผันเป็น nous partons nous partons séparément พวกเราไปแยกกันค่ะ séparément จะแปลว่าแยกกันนะคะ Vous partez vous partez en Thaïlande คุณพวกคุณพวกเธอเนี่ยไปที่ประเทศไทย Ils elles partent ออกเสียงเตด้วยนะคะ partent partent en vacances พวกเขาพวกเขาผู้ชาย หรือว่าพวกเขาผู้หญิงนะคะ ไปพักร้อนนะคะ partir en vacances คือการไปพักร้อนนั่นเองค่ะ การผันแบบ partir นั้นง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูตัวอย่างกริยาที่ผันแบบนี้กันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น verbe dormir ที่แปลว่านอน mentir แปลว่าโกหก répartir นะคะ กริยาที่สะกดลงท้ายด้วย partir ก็จะผันแบบ partir répartir แปลว่าแบ่งกลุ่มหรือว่าแชร์ sentir ได้กลิ่น ดม รู้สึกถึงนะคะ servir จะแปลว่าบริการ เหมือนกับ serve อะค่ะ มัน servir คือเหมือนกับ serve ในภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าถ้าใช้คู่กับ préposition à นะคะ จะแปลว่าทำหน้าที่ค่ะ servir à อะไรสักอย่างค่ะ sortir จะแปลว่าออก ถ้าใช้คู่กับ préposition de sortir de จะแปลว่าออกจาก ข้างหลังก็จะเป็นสถานที่นะคะ ถ้าใช้คู่กับ préposition avec sortir avec จะแปลว่าเป็นแฟนกับนั่นเองค่ะ เป็นแฟนกับ ข้างหลังก็จะเป็นบุคคลค่ะ จะมีกริยา สอง ตัวนะคะ suivre กับ vivre ที่ไม่ได้สะกดลงท้ายด้วย ir เห็นไหมคะ แต่ว่าจะผันเหมือน partir เลยค่ะ suivre แปลว่าตามด้านหลังหรือว่าตามนะคะ เหมือนกับคำว่า follow ในภาษาอังกฤษ แล้วก็ vivre vivre จะแปลว่าอาศัยอยู่ เหมือนกับคำว่า live ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ มาดูวิธีการผันแบบ venir กันบ้าง venir นั้นจะแปลว่ามาค่ะ venir มา วิธีการผันสำหรับ สี่ กลุ่มสรรพนามประธานนี้จะเปลี่ยนตัวสะกดนั่นเองนะคะ แต่ว่า nous กับ vous นั้นหัวจะเป็น V E N เหมือนเดิมค่ะ ผันเป็น je viens je viens tout seul ฉันมาคนเดียว Tu viens tu viens à la soirée เธอมาที่ปาร์ตี้ตอนเย็น Il elle on vient il elle on vient en train เขาผู้ชาย เขาผู้หญิง เราหรือว่าพวกเรานะคะ มาโดยรถไฟค่ะ สามตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันคือ vient vient เป็นเสียงเอียงนะคะ vient S S T ไม่ออกเสียงเหมือนเดิมค่ะ Nous venons nous venons ensemble พวกเรามาด้วยกัน ensemble แปลว่า together นะคะ ด้วยกันค่ะ Vous venez vous venez d'arriver คุณ พวกคุณ หรือว่าพวกเธอเพิ่งจะมาถึง verbe venir นะคะ เมื่ออยู่ในโครงสร้าง venir de บวกกับกริยารูปไม่ผันนะคะ อันนี้จะแปลว่าเพิ่งจะนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโครงสร้างประโยครูปหนึ่งที่อธิบายถึงอดีตนะคะ ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น อันนี้โมได้อธิบายและสอนไปแล้วเช่นกันนะคะ ตามไปทบทวนกันได้ เดี๋ยวโมใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ และสุดท้าย il elle viennent ออกเสียง n นะคะ viennent en avance พวกเขา พวกเขาผู้ชาย หรือว่าพวกเขาผู้หญิงเนี่ยมาถึงก่อนเวลาค่ะ en avance จะแปลว่ามากึ่งก่อนนั่นเอง en avance คือสิ่งที่เกิดก่อนนะคะ ก่อนเวลาที่กำหนดค่ะ สำหรับการผันแบบ verbe venir นั้นจะจำง่ายมากๆค่ะ เพราะมันจะมีแค่การสะกดสองแบบเท่านั้นที่ผันแบบนี้ คือ venir แล้วก็ tenir นั่นเอง และกริยาทุกๆตัวที่สะกดลงท้ายด้วย venir และ tenir ก็จะผันแบบนี้นะคะ มีแค่นี้เองค่ะ verbe tenir จะแปลว่าถือนะคะ หรือจับไว้ให้ถือไว้ให้นะคะ และมีใช้ในสำนวนต่างๆมากมาย เรามาผันพร้อมกันค่ะ Je tiens je tiens tu tiens il elle on tient ออกเสียงเหมือนกันนะคะ tient nous tenons nous tenons vous tenez vous tenez ils elles tiennent tiennent นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกริยากันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น appartenir ส่วนใหญ่จะใช้คู่กับ preposition à นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นบุคคล จะแปลว่าเป็นของค่ะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นสิ่งของนะคะ appartenir à quelqu'un contenir contenir จะแปลว่ามีปริมาตรบรรจุหรือว่าจุนะคะ เหมือนกับคำว่า contain ในภาษาอังกฤษค่ะ devenir devenir แปลว่ากลายเป็นค่ะ entretenir entretenir แปลว่าเก็บรักษา maintenir maintenir จะแปลว่าบำรุงรักษา รักษาไว้ คงไว้ เหมือนกับคำว่า maintain ในภาษาอังกฤษ prévenir prévenir แปลว่าแจ้ง บอกกล่าว หรือว่าสนองค่ะ revenir revenir คือการกลับมานะคะ มีคำว่า re มาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ revenir กลับมาค่ะ soutenir soutenir จะแปลว่าสนับสนุนหรือว่าเป็นกำลังใจนั่นเองค่ะ ซึ่ง soutenir เนี่ยเราจะใช้บ่อยๆกับทีมกีฬาโปรดของเรานะคะ หรือว่าถ้ามีการแข่งขันเนี่ยเราสนับสนุนใคร เราจะใช้ verbe soutenir นั่นเองค่ะ soutenir สนับสนุนค่ะ ถัดไปมาดูวิธีการผันแบบ verbe ouvrir แปลว่าเปิดกันบ้างค่ะ ouvrir การผันนั้นง่ายมากๆนะคะ ตัด ir แล้วใส่หางใหม่ให้มันค่ะ ผันเป็น j'ouvre j'ouvre la porte ฉันเปิดประตู Tu ouvres tu ouvres les fenêtres เธอเปิดหน้าต่าง Il ouvre elle ouvre on ouvre un restaurant เขาผู้ชาย เขาผู้หญิง เราหรือพวกเรานะคะ เปิดร้านอาหาร สามตัวนี้ออกเสียงว่า ouvre ouvre Nous ouvrons nous ouvrons un magasin พวกเราเปิดร้านขายของ Vous ouvrez vous ouvrez la boîte de chocolat คุณพวกคุณพวกเธอเนี่ยเปิดกล่องช็อกโกแลต Ils ouvrent elles ouvrent leurs frontières พวกเขานะคะ หรือว่าพวกเขาผู้หญิงเนี่ยเปิด frontière ก็คือชายแดนนั่นเองค่ะ frontière frontière นะคะ ตัวนี้ก็จะออกเสียงว่า ouvre ouvre เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันคือ ouvre ouvre นั่นเอง ยกตัวอย่างกริยาที่ผันแบบ ouvrir กันค่ะ เช่น accueillir accueillir จะแปลว่าต้อนรับ หรือว่ารับบุคคลนะคะ เหมือนกับคำว่า welcome ในภาษาอังกฤษนะคะ accueillir couvrir couvrir แปลว่าปกคลุมปิดบัง เหมือนกับคำว่า cover ค่ะ découvrir découvrir แปลว่าค้นพบ เปิดฝาหรือเปิดที่กำบังนะคะ Offrir อันนี้ใช้บ่อยนะคะ offrir จะแปลว่าเหมือน offer ค่ะ นำเสนอ เสนอ ยกให้ มอบให้ค่ะ และสุดท้าย souffrir souffrir จะแปลว่าทรมานนะคะ ประสบ หรือว่าถ้าใช้คู่กับ préposition de จะแปลว่าทนทุกข์จากสิ่งใดค่ะ souffrir de เหมือนกับคำว่า suffer ในภาษาอังกฤษค่ะ สุดท้ายเรามาดูกริยายกเว้นอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ได้เห็นบ่อยๆ คือ courir แปลว่าวิ่งนะคะ courir การผันนั้นตัด ir ใส่หางให้มันใหม่ค่ะ หางก็จะมี s s t o n s e z e n t นั่นเอง ออกเสียงเป็น je cours je cours tu cours tu cours il elle on court court นะคะ s s t ไม่ออกเสียง nous courons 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 นะคะ vous courez vous courez il elle court court นะคะสี่ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันคือ court court นั่นเองค่ะ และกริยาทุกตัวที่รูปไม่ผันสะกดลงท้ายด้วย courir ก็จะผันแบบนี้ค่ะ โมยกตัวอย่างมาให้หนึ่งตัวคือ parcourir parcourir จะแปลว่าเดินทางไปโดยรอบหรือว่าดูผ่านตานะคะ สมมุติเราไปร้านขายของแล้วเราดูแบบสินค้าผ่านๆตาก็จะใช้ verbe parcourir นั่นเองค่ะ ตัวยกเว้นถัดไปก็คือ verbe mourir mourir จะแปลว่าเสียชีวิตหรือว่าตายนั่นเองนะคะ วิธีการผันจะมีการเปลี่ยนตัวสะกดค่ะ Je meurs tu meurs il elle on meurt Nous mourons mourons vous mourrez mourrez il elle meurt meurt นะคะสี่ตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันเช่นเดิมคือ meurt นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะสามารถใช้ได้คล้ายๆกับในภาษาไทยคือแบบ อะไรที่แบบเป็นขั้นที่สุดแบบว่าเหนื่อยสุดๆ หิวสุดๆ เราจะใช้ verbe ตัวนี้ได้ โดยโครงสร้างก็คือ mourir de อะไรสักอย่างค่ะ เช่น il meurt de faim il meurt de faim จะแปลว่าเขาผู้ชายเนี่ยหิวจะตายแล้วนั่นเองค่ะหิวมากๆค่ะ Nous mourons de fatigue nous mourons de fatigue พวกเราเนี่ยเหนื่อยจะตายแล้วคือเหนื่อยมากๆนั่นเองค่ะ สุดท้ายก็คือ verbe ตัวนี้ bouillir bouillir นะคะ bou แล้วก็ ir bouillir bouillir จะแปลว่าเดือด ไม่ได้แปลว่าต้มนะคะ ซึ่งเมื่อพูดถึงคำว่าเดือดแล้วเนี่ย ปกติเราจะใช้กับสิ่งที่เราเอาไปต้มใช่ไหมคะ เช่น น้ำเดือด นมเดือด ซุปเดือด ประธานนั้นจะเป็นสิ่งของที่ถูกต้มนั่นเองค่ะ แต่ว่าคำว่า bouillir ที่แปลว่าเดือดนั้นสามารถใช้กับความรู้สึกได้เช่นกัน เช่นโกรธจนเดือดอย่างเงี้ยนะคะแบบความสิ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความรู้สึกในแง่ลบนะคะ เพราะฉะนั้นโมยกตัวอย่างการใช้มาให้กับบุคคลเช่นกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นกับสิ่งของที่ถูกนำไปต้มค่ะ การผันนั้นสำหรับสรรพนามประธานเอกพจน์นะคะ สามกลุ่มแรกเนี่ยเราก็จะตัดหางทั้งหมดนี้ออกเลยค่ะ ใส่ s s t ค่ะ ผันเป็น je bous je bous tu bous tu bous นะคะ อันนี้โมยกตัวอย่างมาให้กับคำว่าโกรธ คำว่า colère กับคำว่า rage จะแปลว่าโกรธนะคะ je bous de colère ฉันโกรธจนเดือดแล้ว tu bous de rage แบบเธอโกรธจะเดือดแล้วนะคะ ส่วนอันที่สามก็คือเอาสิ่งของนั้นไปต้มค่ะ l'eau bout น้ำเดือดนะคะ l'eau bout à cent degrés Celsius น้ำเดือดที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับการผันคู่กับสรรพนามประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ เราจะตัดหาง er ออกแล้วก็ใส่ ons ez ent ค่ะ Nous bouillons nous bouillons vous bouillez vous bouillez il bouille bouille อันนี้โมยกตัวอย่างมาให้กับ de jalousie นะคะ jalousie ก็จะแปลว่าความอิจฉานั่นเองค่ะ ก็คือพวกเรา คุณพวกคุณพวกเธอ หรือว่าพวกเขานะคะ เดือดไปด้วยความอิจฉานั่นเองค่ะ สำหรับ verbe ที่สะกดลงท้ายด้วย ir แต่อยู่ในกลุ่มที่ สาม นะคะ เราก็ได้มาดูการผันรูปปัจจุบันกาลกันไปเรียบร้อยค่ะ มีบางตัวนะคะที่ใช้บ่อยมากๆเลย เช่น partir sortir venir นะคะ พวกนี้ได้ใช้บ่อยจริงๆ ทุกตัวที่โมยกตัวอย่างมาให้เนี่ย ส่วนใหญ่จะได้ใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปทบทวนการผันกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอถัดไป ตอนที่ สาม กับการผันรูปปัจจุบันกาลของกริยากลุ่มที่ สาม นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ merci d'être là à la prochaine.